งานนี้เพื่อนบ้านเหงียนอิจฉาวอลเลย์บอลไม่พอ ลามมาถึงฟุตบอลไทยอีกด้วยเหงียนลั่นไทยอินโดร่วงเอเชียนคัพรอบ 16 ทีมเพราะไม่มีทีมอ่อนๆให้ตบ ล่าสุดหลังจากที่ประเทศไทยได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือ VNL รอบไฟนอลหรือรอบชิงชนะเลิศ 8 ทีม สุดท้ายช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายนล่าสุดสำหรับควันหลงของการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่สนามอัลยานุฟสเตเดียม ทีมชาติอุซเบกิสถาน ทีมอันดับ 68 ของโลก เฉือนชนะทีมชาติไทย ทีมอันดับ 113 ของโลก 2-1 ส่งผลให้ทัพช้างศึก ร่วงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดสื่อของ Vietnam ได้ออกมารายงานว่าสถิติอันน่าเศร้าของชาติอาเซียนในเอเชียนคัพ 2023 หลัง Vietnam กับมาเลเซียตกรอบแบ่งกลุ่มไป ขณะที่อินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลีย 0-4 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเหมือนกับทัพช้างศึก รายงานระบุว่าไทยเป็นทีมเดียวในอาเซียนที่เอาชนะคู่ต่อสู้นอกภูมิภาคได้ด้วยการชนะคีร์กิสถาน 2-0 แต่คีร์กิสถานเป็นเพียงทีมที่อ่อนแอในเอเชียกลาง พวกเขาอยู่อันดับ 98 ของโลก ทีมนี้แพ้มาเลเซียไปด้วยสกอร์ 3-4 ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2026 ซึ่ง 4 ทีมจากอาเซียนในศึกนี้ทำประตูได้ทั้งหมด 13 ประตูจาก 14 นัดที่พวกเขาเข้าร่วม โดยเฉลี่ยแล้วทีมในอาเซียนทำประตูได้ 0.928 ประตูต่อนัด ซึ่งหมายถึงน้อยกว่า 1 ประตูต่อนัด ในทางกลับกัน 4 ทีมจากอาเซียนเสียประตูรวมกัน 28 ประตูจาก 14 นัด โดยเฉลี่ยแล้วแต่ละนัดทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสีย 2 ประตู ซึ่งมากกว่าประตูที่ทำได้ 2 เท่า จริงๆแล้วไทยเสียเพียง 2 ประตูตลอดทัวร์นาเมนต์ ทีมไทยไม่เสียประตูให้ซาอุดิอาระเบีย เพราะนั่นเป็นแมตช์ที่ซาอุดิอาระเบียไม่จำเป็นต้องชนะ พวกเขาเข้ารอบแล้ว พวกเขาจึงเก็บตัวไว้เล่นรอบต่อไป ดูได้จากพวกเขาส่งสำรอง 9 คนในทีม 11 ตัวแรกที่ลงสนามพบไทย อีกตัวอย่างหนึ่งคือการที่มาเลเซียเสมอเกาหลีใต้ 3-3 ในนัดสุดท้ายของกลุ่ม E อย่างไรก็ตามในนัดนี้เกาหลีใต้ถูกสงสัยว่าจงใจไม่ชนะเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องพบกับญี่ปุ่นในรอบ 16 ทีม ตัวเลขข้างต้นสะท้อนว่าระดับฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังค่อนข้างห่างไกลจากระดับเอเชียในความเป็นจริง ไทยและอินโดนีเซียเล่นมากกว่า Vietnam หรือมาเลเซียเพียงนัดเดียวเท่านั้น ตกรอบหลังรอบแบ่งกลุ่ม เหตุผลที่ทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หยุดเร็วเกินไปก็เพราะเมื่อถึงรอบ 16 ทีม ไม่มีทีมที่อ่อนแออย่างคีร์กิสถาน ดังนั้นการเอาชนะรอบนี้ของไทยและอินโดนีเซียแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้แฟนๆ ต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ถึงว่าโดนอินโดตบร่วงกระเด็นปลิวไปอยู่ที่ 106 ของโลกจริงๆแล้ว ที่อยู่ของ Vietnam ต้องตามหลังอินโดหลายกระบุง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาที่สบายใจนะเหงียน ในรายการนี้ที่เห็นอ่อนๆก็มีแค่จีนอินเดีย แต่อ่อนสุดก็ Vietnam นี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่เลย เพราะทีมอ่อนสุดตกรอบแรก ไม่มีแม้แต่แต้มเดียวก็คือ Vietnam นั่นไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อินโดที่ตบ Vietnam คือ Vietnam ทีมอ่อนใช่ไหม โอเคพอเข้าใจได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมตัวเองยังแพ้อินโด ไม่มีสักแต้มในสายยังกล้าวิจารณ์ทีมอื่นเขาอีกนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งั้นตกรอบก่อนคือทีมอ่อนสุด อินโดยังเก่งกว่าเหงียนอีกนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าสื่อชี้แบบนี้คงต้องบอกความจริงกับสื่อของประเทศ Vietnam ว่าคนไทยก็ไม่เคยเห็น Vietnam อยู่ในสายตามานานแล้วเหมือนกันครับ เพราะเรามองข้าม Vietnam ไปนานมากแล้ว ประเทศไทยกำลังพัฒนาให้ใกล้เคียงหรือไล่ตามเกาหลีใต้และญี่ปุ่นในทุกๆด้าน ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นต้นแบบโดยเฉพาะญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่ เพราะทีมอ่อนๆแบบ Vietnam ตกรอบก่อนไทย ไม่งั้นโดนไทยตบไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ยังไงก็เป็นแบบนั้นโม้เกินจริงไปเยอะ ที่อันดับโลกดีกว่าไทยก่อนๆอุ่นเครื่องซะเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไทยอ่อนรอบ 16 Vietnam น่าจะโคตรอ่อนเลยเพราะตกตั้งแต่รอบแรก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพราะเหตุนี้แหละที่นักเตะ Vietnam วนเวียนเล่นอยู่แต่ในลีกของประเทศตัวเอง มัวแต่แซงนักเตะไทยอยู่ตลอดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายังดีนะที่ได้ตบทีมอ่อน ดีกว่าอ่อนให้ทีมอื่นเขาตบแบบเหงียนไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เหงียนรีบตกรอบก่อนทำไมล่ะ ไม่งั้นได้ตบทีมอ่อนๆแบบเหงียนไปแล้วล่ะจ้ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้ตอกหน้าคำสบประมาทแฟนลูกยางบางประเทศหลังที่บอกว่าประเทศไทยไม่มีศักยภาพพอในการจัดการแข่งขัน หลังจากที่ล่าสุดได้มีงานแถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบสุดท้าย ระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เดินทางมายืนยันด้วยตัวเอง โดยในเพจ Facebook ของวอลเลย์บอลเวิลด์ได้มีคนมาคอมเมนต์กว่า 800 คน มีคนไทยส่วนใหญ่ โพสต์ต้อนรับนักวอลเลย์บอล รวมถึงแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ Welcome to Thailand Welcome to Bangkok กันเป็นจำนวนมาก โดยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL 2024 มีทีมวอลเลย์บอลชั้นนำของโลก 16 ทีม เข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ไทย แคนาดา อิตาลี บราซิล ฝรั่งเศส เกาหลีใต้ ตุรกี บัลแกเรีย เซอร์เบีย เนเธอร์แลนด์ จีน สหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐโดมินิกัน ญี่ปุ่น โปแลนด์ และเยอรมนี โดยแข่งรอบคัดเลือก 3 สัปดาห์ ในประเทศดินแดนต่างๆทั่วโลก ก่อนที่จะคัดเลือก 7 ทีมที่มีอันดับที่ดีที่สุด และ 1 ทีมเจ้าภาพสนามสุดท้าย เข้าไปแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ในสัปดาห์ที่ 4 ซึ่งทำให้เชื่อมั่นว่าการแข่งขันปีนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้เข้าไปแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว ในฐานะเจ้าภาพสนามสุดท้าย โดยก่อนหน้านี้แฟนๆลูกยางตุรกีถึงขั้นส่ายหน้าหลังรู้ว่าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัด VNL 2024 และวิจารณ์หนักของเรื่องอาหารไทยที่ไม่สะอาด และควรจะเลือกชาติที่มีศักยภาพที่สูงกว่านี้ แถมยังบอกไทยอีกว่าประเทศไทยไม่มีศักยภาพพอในการจัดการแข่งขัน และล่าสุดผู้อำนวยการสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ได้ยืนยันว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติและวอลเลย์บอลเวิลด์ตัดสินใจเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ในรอบชิงชนะเลิศ อย่างแน่นอนแล้วเพราะพิจารณาแล้วเห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมในทุกด้าน ประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติมาแล้วหลายรายการรวมทั้งประเทศไทย นับเป็นประเทศต้นๆของโลกที่มีแฟนวอลเลย์บอลจำนวนมาก รวมทั้งเป็นพันธมิตรที่ดีกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติมาโดยตลอด สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ไทยพร้อมพิสูจน์ในทุกมิติแล้วจะติดใจและชื่นชมมากันเยอะๆ ยินดีต้อนรับบริการทุกระดับทุกชาติเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียเวลากับคนที่ว่าไทย ไทยจัดได้ดีนักกีฬาเก่งกองเชียร์สุดยอดจัดเลยค่ะ Thailand คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้กินอาหารไทยเมื่อไหร่จะติดใจจนต้องเปลี่ยนใจอยากอยู่เมืองไทยยาวๆแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบๆสนามทำให้สะอาดและดูดีการเดินทางก็ให้สะดวกกว่าเดิมห้องน้ำสะอาดทำให้มันเลิศทุกอย่างมันชอบว่าประเทศเล็กๆดีนักเราก็ต้องเตรียมพร้อมดีๆก็แล้วกันคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมไหนก็ได้ช่วยตบทีมนี้ให้ดิ้นนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสารคนวิจารณ์และดูถูกบ้านเมืองของเราเนาะแต่มองในแง่ดีไว้ก่อนว่าคงเป็นแค่ความคิดของคนบางคน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาหารไทยเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติเช่นต้มยำผัดไทยผัดกะเพราแกงเขียวหวานอร่อยที่สุดแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถามนักกีฬาเขาหรือยังจ๊ะแต่ละคนแทบไม่อยากจะกลับประเทศเขาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ตุรกีตกรอบถ้าไม่เอาต่างชาติมาเสริมทัพจะรอดไหมล่ะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาหารของประเทศไทยอร่อยสุดยอดทุกเมนูกองเชียร์และนักกีฬาทีมชาติไทยน่ารักยกมือไหว้แถมรอยยิ้มแถมถอนสายบัวด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมืองไทยคือแหล่งอาหารที่ดีที่สุดของโลกแล้วล่ะจ้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าจะด่าหรือวิจารณ์ควรสายตรงไปที่ FIVB น่าจะดีกว่านะเพราะทางนั้นเป็นคนเลือกเจ้าภาพรอบสุดท้ายแต่อย่างว่าแหละไทยมันก็ทำได้ดีมากจนทั่วโลกชื่นชมมันก็ต้องถูกเลือกไปธรรมดา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักกีฬาไม่น่าจะมีปัญหาหรอกมีปัญหาที่กองเชียร์ตุรกีนี่แหละเรื่องเยอะเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพูดมาได้ว่าอาหารไทยไม่สะอาดอาหารไทยติด1 ใน 3ของโลกจ้ะอาหารบ้านเธอเคยติด1 ใน 50สักปีไหมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าประเทศไหนที่จะมาแข่งในประเทศไทยแล้วอึดอัดใจขอให้ถอนตัวเลยนะครับเพื่อความสบายใจของพวกคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คำดูถูกของเขาถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เรานะหากเราไม่เจ๋งจริงเขาคงไม่เลือกให้เราจัดหรอกเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนตุรกีคลั่งเรื่องความสะอาดนอกบ้านในบ้านแต่กับร่างกายตัวเองกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะเขาเลยไม่ค่อยอยากกินข้าวนอกบ้านถ้าไม่ใช่ร้านที่ใหญ่ๆดูสะอาดจริงๆชอบคิดว่าอาหารประเทศฉันคือ the best แต่คนส่วนน้อยที่ออกจากประเทศไปเที่ยวต่างประเทศคือเขาจะได้ลองไปชิมว่าทั่วโลกเขามีอาหารมีวัฒนธรรมของตัวเองและจะบอกว่าเบื่อแกงถั่วตุรกีไปเลยตุรกีทำไมถึงเป็นประเทศที่จำเจขนาดนี้คนตุรกีคนหนึ่งได้กล่าวเอาไว้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารตุรกีอร่อยหรอไม่รู้จักแจ่วบองซะแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ